สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดป่าครับ วัดป่าโนนหนองคู จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้บ่าวหน่องจะพามาส่องขันน้ำมนต์ครับ ขันน้ำมนต์ปู่พญานาคครับ งวดนี้งวดแรกครับ งวดนี้งวดแรก เดี๋ยวบ่าวหน่องจะพามาส่องเลขเอาโชคครับผม ผู้ใดเห็นเป็นตัวใด เข้ามาคอมเมนต์บอกกัน เพื่อเราจะได้รับโชคไปนำกัน มื้อนี้บ่าวหน่องก็ได้คุยกับพระอาจารย์เพิ่น พระอาจารย์เพิ่นบอกว่า อยากจะเทปูนหน้ากระท่อมหลวงปู่สรวง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นจะมาขอเรี่ยไรอีหยังเด้อ เพิ่นว่าบอกบุญ เพิ่นว่าซี้นะ บอกบุญ คันผู้ใดอยากทำบุญ ถ้าผู้ใดอยากมีส่วนร่วมในการเทปูน ก็บอกบ่าวหน่องได้ครับผม เพราะว่าก็เคยมีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นร่วมกันปั้นปู่พญานาค จนสำเร็จมาแล้วครับรอบหนึ่ง พระอาจารย์เพิ่นก็ดีใจแล้วก็ฝากขอบคุณเอฟซีบ่าวหน่องที่เคยร่วมบุญกัน มื้อนี้ครับ พระอาจารย์เพิ่นบอกว่า อยากให้บ่าวหน่องมาส่องขันน้ำมนต์ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมื้อคืน พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมื้อคืนครับ แล้วก็มีหลายคนมาส่องแล้ว แต่ว่ามาตอนกลางวัน แล้วบัดนี้บ่าวหน่องก็เพิ่งมา เพิ่นบอกว่าลองมาส่องเบิ่ง แล้วก็เอาโชคไปฝากเอฟซีเบิ่ง เพื่อได้รับโชคไปนำกัน เพิ่นว่า งวดวันที่ 16 กันยา 66 ครับผม เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ขันน้ำมนต์นำกัน แล้วก็มารับโชคไปนำกันครับผม งวดวันที่ 16 กันยา 66 อย่าลืมครับ คอมเมนต์มาบอกกันนำ ว่าได้ตัวใด เห็นตัวใด เดี๋ยวไปส่องเลขนำกันครับ นะครับ ปู่พญานาคครับผม ปู่พญานาค บ่าวหน่องขนาดอยู่จั่งซี้ บ่าวหน่องยังขนลุกเด้ บ่าวหน่องขนลุกครับ มาเห็นปู่ โอ้ย งามแฮงปู่นี่เด้อ งามแฮง นี่ครับ ขันน้ำมนต์ เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปส่องเลขขันน้ำมนต์ครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใด บอกเด้อครับเด้อ บอกกัน บอกกันครับ บอกกัน ไผเห็นเป็นตัวใด นี่ครับ ขันน้ำมนต์ปู่พญานาคครับผม ขันน้ำมนต์ปู่พญานาค ไผเห็นเป็นตัวใด ชัดเจนกัน คอมเมนต์มาบอกกันนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาส่อง แล้วบ่าวหน่องสิพาตีตัวเลข ลองเบิ่งครับ บ่าวหน่องกัน อันนี้คือกัน เห็นเป็นหลายๆ ตัวกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องตั้งกล้องใหม่ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องตั้งกล้องใหม่ก่อน ครับ ชัดเจนบ่ ชัดเจนบ่ครับ ไผเห็นเป็นตัวใด บอกกันเด้อครับเด้อ คอมเมนต์เด้อ คอมเมนต์มา แต่คันที่บ่าวหน่องเห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับ บ่าวหน่องเห็นตัวนี้ คือเลข 2 ครับ คือเลข 2 ตัวนี้ก็คือเลข 0 เลข 0 ก็คือ เลข 2 คือบ่ 6 ก็คือ 9 ก็คือ ตัวนี้เลื่อยมานี่ คือเลข 5 นี่ ชัดแฮง เหมือนเลข 5 ตัวนี้เหมือนเลข 7 เลข 7 ก็ได้ หรือสิเป็นเลข 1 ก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดชัดเจนก็ลองแปลมาเบิ่งครับผม ครั้งแรกครับนี่ ครั้งแรกเด้นี่ นี่คืองวดแรก ขันน้ำมนต์ปู่พญานาคครับ งวดแรกครับ งวดวันที่ 16 นี่ครับ งวดแรกครับผม งวดแรกพระอาจารย์เพิ่นบอกบ่าวหน่องว่าลองถ่ายเอาเราไปให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง เพื่อได้รับโชคนำกัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วก็มีหลายคนมาเบิ่งแล้ว เพิ่นว่ามีบ่าวหน่องนี่ล่ะมาช้ากว่าหมู่ว่าซั่น มีบ่าวหน่องนี่ล่ะมาช้ากว่าหมู่ นี่ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ คือบ่ คือเลข 2 บ่ คือเลข 2 บ่ คันเบิ่งกลับหัวเด้ ถ้าเบิ่งกลับหัวทางนี้เด้อ เด้อ เอา นี่เอ้ย นี่ชัดเจนแฮง นี่ครับ นี่ชัดเจนแฮง 27 27 276 279 276 279 5 มี 2 ที่บ่าวหน่องเห็นเด้อ มี 2 มี 7 มี 6 6 ก็ได้ 9 ก็ได้ 0 ก็ได้ แล้วก็เป็น 5 แต่ว่าตัวนี้ก้ำกึ่งครับ นี่ ตัวนี้ก้ำกึ่ง บ่แน่ใจว่าเห็นเป็นตัวใดนี่ เอฟซีเห็นเป็นตัวใดครับ นี่ตัวที่บ่าวหน่องชี้นี่ล่ะ ลองมึงนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 นี่ครับ อู้ เกือบ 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 ขอครั้งแรกครับ ส่องครั้งแรก ดูครั้งแรกครับผม เบิ่งไปนำกันครับ บ่าวหน่องสิบ่ขยับกล้องเด้อ บ่าวหน่องตั้งขากล้องไว้ เพื่อเดี๋ยวมือบ่าวหน่องสิไปถืกจิ ไอ้นี่เนาะ อ่ะ คือบ่ครับ 5 56 59 ก็คือ 2 เลขงามครับ เลขงาม 276 279 เลขที่บ่าวหน่องเห็นมัน ที่เห็นชัดๆ ก็จะมีอยู่ห้าตัวครับ เลขที่บ่าวหน่องเห็นชัดจะมีอยู่ห้าตัวก็คือ 2 7 6 9 แล้วก็ 5 แต่ตัวนี้ก้ำกึ่งครับ นี่ตัวนี้ก้ำกึ่ง บ่ฮู้ว่าเห็นเป็นตัวใด เป็นตัวใด ก้ำกึ่งครับ เอฟซีเห็นเป็นตัวใด เข้ามาคอมเมนต์บอกกันเด้อครับเด้อ เข้ามาคอมเมนต์บอกกัน เพื่อเฮาสิได้รับโชคไปนำกันครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ดูใจเย็นๆ ครับ เบิ่งใจเย็นๆ อย่าใจฮ้อนครับ แต่ว่า โอ้ย เห็นงามแฮงครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขอีกทีหนึ่งว่าบ่าวหน่องเห็นเป็นจักโตเด้อ 2 7 5 6 แล้วก็ 9 ครับ 2 7 5 6 แล้วก็ 9 มันจักโตละ 1 2 3 4 5 6 นี่แหละที่บ่าวหน่องเห็น เอฟซีเห็นเป็นตัวใด คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์เท่านั้นนะครับ ถึงสิฮู้กัน ครับ ขันน้ำมนต์ครับ ขันน้ำมนต์ปู่พญานาคครับ ขอครั้งแรก ดูครั้งแรก เห็นครั้งแรกครับผม บ่าวหน่องก็เพิ่งเห็นครั้งแรกคือกันนี่ล่ะ เห็นนำกันพร้อมกันนี่แหละครับผม จะได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 นี่แหละครับ งวดวันที่ 16 นี่ เพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะ สาธุ สาธุ ผู้ใดเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน 2 7 5 6 9 แต่ตัวนี้บ่ฮู้ครับ ก้ำกึ่ง นี่ ตัวนี้ก้ำกึ่ง สิเห็นเป็นตัวใดดี เห็นเป็น 6 บ่ 6 บ่ ก็แสดงว่าเห็นเป็นห้าตัวเลย แม่นบ่ครับ 2 7 6 5 9 ห้าตัว 2 7 6 5 9 โอ้ อีกตัวหนึ่งเลข 0 ตัวหนึ่งเลข 0 ครับ เห็นทั้งหมดหกตัว เจ็ดตัว อ้าว งามครับ งามงาม ลองเบิ่งครับเด้อ เห็นคือกันกับบ่าวหน่องบ่ ผู้ใดเห็นแตกต่างจากนี้ มาคอมเมนต์บอกกันครับผม งวดวันที่ 16 กันยา 66 ครับผม ครับ ปู่พญานาค สาธุ สาธุ ขอให้ทุกคนจงโชคดี ขอบุญบารมีปู่พญานาคมอบโชคให้ลูกหลานเด้อปู่เด้อ สิได้มีเงินมาเทพื้นปูนกับพระอาจารย์เพิ่นเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 กันยา 66 ครับผม งวดแรกครับผม ขันน้ำมนต์ปู่พญานาคครับผม คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ทำอะไรก็ให้จะพบเจอแต่สิ่งดีๆ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ ครับ พระอาจารย์เพิ่นจะลาดพื้นตรงนี้ครับ เพิ่นจะลาดพื้นตรงนี้ ตรงทางไป เดินไปอันกระท่อมหลวงปู่สวงครับผม นี่ครับ อาจารย์เพิ่นจะลาดพื้น เพิ่นตั้งเป้าไว้ว่า เพิ่นจะเฮ็ดถ้ำครับ เพิ่นจะเฮ็ดถ้ำ แต่บ่ฮู้ว่าถ้ำเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแบบใด แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิลาดพื้นก่อนนะครับเนาะ เพิ่นสิลาดพื้นก่อน เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ครับผม ให้เป็นสะพานบุญให้ ก็บ่ได้ว่าจะมาขอเรี่ยไรอิหยังเด้อครับเด้อ ตามศรัทธาครับ ตามศรัทธาและตามกำลังศรัทธาครับผม บ่ได้ว่ากันนะครับ แค่ว่า พระอาจารย์เพิ่นไว้ใจบ่าวหน่อง อยากให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 กันยา 66 ครับผม สาธุ สาธุ สวัสดีครับ